สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ผมซิมนะครับ ในวันนี้ผมขอนำเรื่องราวของบุคคลต้นแบบ ซึ่งเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้เบื้องหลังเลยก็ได้ และคนคนนี้นะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเขียนหนังสือ เพราะว่าหลังจากอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับไดอารี่ของเขา ชื่อว่าโน้ตบุ๊ก หลังจากนั้นผมก็ค่อยๆเขียนไดอารี่ตามเขา จากวันเป็นเดือนและเป็นปี ลงเอยด้วยการเขียนไดอารี่ถึงหนึ่งปีเต็มเลยทีเดียว ไอการเขียนเนี่ยนะครับ มันก็ช่วยค่อยๆปลูกฝังผม ให้กลายเป็นคนที่ชื่นชอบการเขียนไปโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ปัจจุบันก็มีเพจขึ้นมาได้ เพราะผู้ชายคนนี้ก็ว่าได้ เขาคือพี่โน้ตอุดมแต้พานิช ชายผู้ยืนหนึ่งในเรื่องของ Stand Up Comedy และวันที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเดือนเมษายน ปีพศสองห้าหกห้า ดังนั้นผมขออนุญาตเรียกเขาว่าพี่โน้ตอุดมเฉยๆนะครับ แทนที่จะเรียกว่าเป็นพระโน้ตนะครับ อุดมแต้พานิช หรือพี่โน้ตที่เรารู้จักนั้น เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นับถึงวันนี้ก็อายุใกล้จะ ห้าสิบสี่ ปีแล้วนะครับ สมัยเมื่อยังเด็ก เขาเป็นเด็กที่เกเร ไม่ตั้งใจเรียน ครั้งหนึ่งเคยหนีออกจากบ้านจากจังหวัดชลบุรีมาอยู่จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ไปบวชเรียนภาคฤดูร้อน สาเหตุที่หนีออกจากบ้านก็ไม่มีอะไร เพราะคิดว่าที่บ้านของเขาจน กระทั่งแม่ของเขาได้ตามมาที่วัด เมื่อพี่โน้ตเห็นแม่ตอนอยู่ในวัด เขาก็น้ำตาไหลพรากทันที ตอนนั้นเขาคิดว่าทำไมตัวเขาถึงได้ปล่อยให้แม่ต้องเผชิญกับความยากจนเพียงลำพัง เขาจึงตั้งปณิธานไว้ว่า ไม่ว่าจะอย่างไรจะต้องทำให้ชีวิตของแม่ดีขึ้นให้ได้ กระนั้นเมื่อเขาเรียนหนังสือกลับเรียนไม่จบเพราะช่าง แต่ก็ตัดสินใจไปสมัครเป็นนักเขียนการ์ตูนที่นิตยสารชัยพฤกษ์ โดยใช้นามปากกาว่าโน้ตหน้ามึน เขาได้รับค่าจ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อการวาดการ์ตูนสองช่อง แต่ว่าก็ทำงานไปได้เพียงแค่สองเดือนเท่านั้น จึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ช่วงเวลาเดียวกันนั้น นิตยสารไปยานใหญ่ได้วางจำหน่ายพอดิบพอดี พี่โน้ตอ่านแล้วรู้สึกชอบมาก เขาจึงมุ่งหน้าเพื่อไปสมัครงานที่นิตยสารไปยานใหญ่ โดยที่ทางนั้นก็ไม่ได้เปิดรับพนักงานใหม่แต่อย่างใด อีกทั้งก็ไม่มีตำแหน่งที่ว่างอีกด้วย จึงไม่มีคนรับ ทว่า พี่โน้ตกลับไม่รู้สึกท้อใจ เขาใช้การตื้อลูกเดียวนะครับ โดยแวะเวียนไปที่ออฟฟิศราวกับเป็นพนักงานประจำ และช่วยงานทุกอย่าง ไม่ว่าใครจะสั่งอะไรหรือให้ทำอะไร พี่โน้ตไม่มีเกี่ยงทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อกาแฟซื้อขนมหรือส้มตำ พี่โน้ตรับหน้าที่ทั้งหมด กระทั่งคุณสุบุญเลี้ยงที่เป็นบรรณาธิการได้เห็นถึงความตั้งใจและความเอาจริงเอาจัง จึงยินยอมให้พี่โน้ตเข้ามาทำงานในไปยานใหญ่ โดยให้สมัครงานเป็นฝ่ายศิลปกรรม มีหน้าที่ที่ไม่มีอะไรซับซ้อน คือการแปะกระดาษไขและติด artwork ในยุคสมัยที่คอมพิวเตอร์ยังไม่ได้เป็นเครื่องมือที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย ที่ไปยานใหญ่นี่เอง เขาได้เจอนักเขียนชื่อดังมากมาย อาทิ คุณประภาสชนสรานันท์ คุณปลายพันแสง คุณเพลงดาบแม่น้ำร้อยสาย หรือคุณต้อบินหลา พี่โน้ตจึงได้บ่มเพาะวิชาการอ่านวิชาการเขียน และทดลองเขียนคอลัมน์เป็นของตัวเอง และนำเสนอดูบ้าง สุดท้ายเขาก็ได้มีคอลัมน์เป็นของตัวเอง ระหว่างที่ทำงานอยู่ที่นี่ พี่โน้ตนะครับ ก็ฝึกปรือเรื่องการปล่อยมุกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งส่วนใหญ่มุกที่เล่นออกมาเนี่ยมันก็จะแป๊กนะครับ แต่เนื่องจากเขามองว่าชีวิตของเขาไม่มีอะไรจะต้องเสีย เขาอยู่ในฐานะของคนที่ติดลบ ไม่ว่าจะได้อะไรมาถือเป็นกำลังใจชีวิตทั้งหมด แล้วเขาก็ทำงานอยู่ไปยานใหญ่อีกหลายปี ซึ่งทีมงานของไปยานใหญ่ก็คุ้นเคยกับทีมของ เจ เอส แอล อยู่มาก พี่โน้ตนะครับจึงได้มีโอกาส ไปแสดงละครเวทีบ้าง ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวประกอบนะครับ และแล้วการที่เป็นคนสนุกสนานและขยันปล่อยมุกก็ค่อยๆส่งผล เขาทำให้ผู้จัดประทับใจในเทปเทปหนึ่ง รวมทั้งตัวเขาเองก็ได้เล็งเห็นแล้วว่า รายได้ในวงการทีวีมันสูงกว่าวงการหนังสืออย่างมาก ซึ่งไปประจวบเหมาะกับ รายการยุทธการขยับเหงือก ที่คุณเปิ้ลนาคอนได้ลาออกจากการเป็นพิธีกร ทีมงานเลยได้มาชักชวนพี่โน้ตอุดม แม้งานจะไม่เกี่ยวข้องกับการทำนิตยสารเลย และรายการทีวีก็เป็นโลกใหม่ของเขาที่ไม่คุ้นเคย แต่พี่โน้ตตัดสินใจเลือกรายการทีวี เพราะว่า หากเขายังคงทำงานอยู่ที่นิตยสารต่อไป เขาอาจจะได้เป็นแค่พนักงาน artwork ธรรมดา แต่รายการทีวีอาจจะมอบโอกาสบางอย่างให้แก่เขาก็ได้ แต่รายการยุทธการขยับเหงือกที่ตอนแรกพี่โน้ตมองว่าเป็นโอกาส มันกลับสร้างปัญหาให้เขามากกว่าที่คิด เนื่องจากพี่โน้ตไม่ใช่คนที่เหล่าพิธีกรทั้งหลายต้องการในตอนแรก และประกอบกับตัวของเขาเป็นคนที่มีอายุน้อยที่สุด จึงมีช่องว่างระหว่างวัย และการที่ทีมงานทำงานด้วยกันมาอย่างยาวนาน และเขาเป็นคนใหม่ ซึ่งมาแทนคุณเปิ้ลนาคอนที่ทำไว้ดีแล้ว ก็เป็นความกดดัน จนทำให้เขาไม่อาจเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ หลังจากทำงานไปได้สักพัก พี่โน้ตก็มีความคิดที่จะลาออกจากยุทธการขยับเหงือก แต่โชคยังดีที่ยังไม่ได้ตัดสินใจทำเช่นนั้น เพราะว่าเขาได้เปลี่ยนความทุกข์ทั้งหลายให้กลายเป็นการพยายามที่เพิ่มขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย เขาค่อยๆได้รับการยอมรับจากผู้ชมหรือคนดู และรวมไปถึงค่อยๆชนะใจพิธีกรทุกคนอยู่เรื่อยๆ จนในที่สุดพี่โน้ตก็ได้เป็นตัวเด่น หรืออาจจะเรียกว่าเป็นจุดขายของรายการยุทธการขยับเหงือกเลยก็ว่าได้ ตอนนั้นชื่อของเสนาโน้ตที่ปล่อยมุกธรรมดาบ้านๆกลับถูกอกถูกใจผู้ชมอย่างมากเลยล่ะครับ เขาอยู่กับรายการยุทธการขยับเหงือกถึงสิบปี ด้วยวัยอายุ ยี่สิบแปด ปี และรายได้อีกหลายหมื่นบาทต่อเดือน ก็ทำให้เขามีชีวิตที่สบายขึ้น แต่แล้วเหตุการณ์ก็แปรผันไปอีกครั้งหนึ่ง เกิดปัญหาบางอย่างขึ้นในรายการ จนพี่โน้ตตัดสินใจลาออกและหายจากวงการไปพักใหญ่ๆ จนกระทั่งเขามีโอกาสได้ชมรายการทีวีจากต่างประเทศรายการหนึ่ง ซึ่งเป็นนักแสดงตลกที่พูดบนเวทีคนเดียวกับไมโครโฟนอยู่หนึ่งตัว ในระยะเวลาถึงสองชั่วโมงเต็ม นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาได้รู้จัก stand-up comedy และต่อมาพี่โน้ตอุดมก็ได้บัญญัติศัพท์ภาษาไทยขึ้นมา ชื่อว่าเดี่ยวไมโครโฟนนั่นเอง ตอนที่ชมรายการ Stand Up Comedy ในครั้งนั้น เขาได้บังเกิดความฝันครั้งใหม่ เมื่อหันมามองดูเงินเก็บของตัวเองที่มีอยู่ สี่แสน บาท คิดว่าน่าจะเพียงพอ จึงได้เดินทางไปหาสปอนเซอร์ และไปพูดคุยกับเจ้าของสถานที่ต่างๆ ซึ่งความจริงแล้วคำว่า Stand Up Comedy หรือการเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ย เป็นอะไรที่ยังไม่มีใครรู้จักมาก่อน ทุกครั้งที่เขาไปหาสปอนเซอร์ หรือไปพูดคุยกับเจ้าของสถานที่ ทุกคนก็ส่ายหน้าบอกว่าทำไม่ได้หรอกไม่มีทางเป็นไปได้ คนไทยไม่ได้มีรสนิยมที่จะมานั่งดูใครคนหนึ่งขึ้นมาพูดบนเวทีกับไมโครโฟนแค่เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น แม้แต่แม่ของพี่โน้ตอุดมยังบอกเลยว่า จะไปพูดให้คนฟังแล้วเก็บเงินเขาเนี่ยเหรอ ใครเขาจะยอมจ่าย ก็ขนาดพูดให้ฟังฟรีๆ ยังไม่มีใครอยากจะฟังเลยด้วยซ้ำ แต่พี่โน้ตตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไป เขาศึกษาจังหวะมุกตลกจากต่างประเทศในเรื่องของการเดี่ยวไมโครโฟน จากนั้นก็ยังหาทีมงานและติดต่อสปอนเซอร์จนได้ในที่สุด ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศสองห้าสามแปด เดี่ยวไมโครโฟนครั้งแรกก็เกิดขึ้นในประเทศไทย ที่หอประชุมเมืองไทยประกันชีวิต ผลปรากฏก็คือมันได้รับเสียงตอบรับที่น่าพอใจและเป็นที่พูดถึงอย่างมาก เป็นอะไรที่สดใหม่ แม้กระทั่งคนที่เคยปรามาสในตอนแรกก็หันกลับมามองเขาใหม่ด้วยความชื่นชม เมื่อเสร็จงานนั้น พี่โน้ตได้กำไรเพียง สามหมื่น บาท แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่เรื่องของตัวเงิน แต่เป็นเรื่องของโอกาสและเรื่องของการจะต้องบริหารจัดการให้ดีกว่าเดิม แล้วเดี่ยวครั้งที่สองก็เกิดขึ้นในชื่อของโชห่วย ผลปรากฏว่าผู้คนกลับให้การตอบรับที่ดีมากกว่าเดิม จนต้องแสดงถึงเจ็ดรอบ และแล้วเมื่อถึงครั้งที่สามซึ่งเรียกว่าอุดมการช่าง เรียกได้ว่ามันประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด จนต้องเปิดการแสดงถึงเจ็ดรอบ และมีผู้คนที่รอคอยเดี่ยวของเขาในครั้งต่อๆไป ในปัจจุบันมีการแสดงเดี่ยวไมโครโฟนไปแล้วถึง สิบสอง ครั้ง และครั้งที่ สิบสาม ก็คาดว่าจะเกิดในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นี่เอง ผลของการที่โควิดระบาดไปทั่วโลก ไม่เพียงแต่กระทบกับหลายๆคน พี่โน้ตก็เป็นอีกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เนื่องจากร้านไอศกรีมของเขาที่จังหวัดเชียงใหม่ ชื่อว่าร้านไอเบอรี่ ต้องปิดตัวลง เนื่องจากรายได้หลักของที่นี่มาจากลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะจีนเกาหลี ยุโรป โดยเป็นส่วนของนักท่องเที่ยวไทยอีกเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทว่าในช่วงของโควิด ร้านถูกปิดมาเกือบจะสองปี ในขณะที่ยังต้องจ่ายเงินเดือนให้พนักงานเท่าเดิม และแล้ว ธุรกิจก็ไปต่อไม่ไหว จนต้องปิดตัวลงในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี่เอง จากนั้นเดี่ยว สิบสาม ก็ถูกเลื่อนในช่วงต้นปี จนพี่โน๊ตอุดมได้ตัดสินใจบวชเป็นพระอย่างเงียบๆ อยู่ที่วัดถ้ำพระบำเพ็ญบุญ อำเภอพานจังหวัดเชียงราย และจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่แน่ใจว่ากำหนดสึกคือเมื่อไหร่กันแน่ ชีวิตของพี่โน๊ตอุดมแต้พานิชเริ่มต้นในแบบที่ติดลบ ไม่ได้เรียนจบมหาวิทยาลัย แต่กลับไม่เคยโทษโชคชะตา และยังออกไล่ล่าตามหาสิ่งที่ตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง จอร์จเบอร์นาร์ดชอว์ นักเขียนชาวไอริชเคยบอกว่า คนเรามักโทษโชคชะตาสำหรับสิ่งที่ตัวเองเป็นเสมอ ผมไม่เชื่อโชคชะตาหรอก เพราะคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ ล้วนลุกขึ้นมามองหาโชคชะตาที่ตัวเองต้องการทั้งนั้น ถ้าหาไม่เจอ พวกเขาก็จะสร้างมันขึ้นมาเสียเอง ดังนั้น หากคุณเป็นคนที่ไม่ได้พกโชคชะตามาแบบพี่โน๊ตอุดม คงถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะลงมือสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวของคุณเอง เพราะอุปสรรคทั้งหลายล้วนเป็นเหตุการณ์เพียงแค่ชั่วคราว และในที่สุดมันก็จะผ่านไป ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการข้ามผ่านอุปสรรคทั้งมวลนะครับ เอาละครับ หากมีคอมเมนต์ใดๆ สามารถเขียนไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วผมจะคัดสรรสิ่งดีๆ มานำเสนอให้แก่คุณอย่างต่อเนื่อง ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ